At sundown, come down, think about where we are. It's a long way, way up to everything that we want. But if we take a moment to get closer, closer to the things we love, it's not a long way, way to the spot where we already are.
ท้องฟ้าเปลี่ยนสีหรือจะสู้คนเปลี่ยนใจนะ กูไม่ขายแล้วเว้ยเนื้ออีกูขาย
ซอยจุ
ซอยจุ เออกูขายซอยจุดีกว่า
Baby, there's no plan for the wicked. There is no goal for the longing heart. Just another day to be with ya. When everything ends, it's a brand new start. Baby, there's no plan for the wicked. Darker are the days for the bitter ones. Baby, I'm just happy to be with ya. Ooh, there's no plan for the wicked.
โอ้ย
เลยเยอะ
เดี๋ยวติดหรือเปล่าเนี่ย
เออติดจริงเปล่าวะ
สวัสดีครับผม วันนี้ออกไป Camping นะครับไปหาที่นอน ริมทะเลในจังหวัดระยอง สถานที่นี้คือจริงๆผมมองไว้นานมากเลยนะฮะนานแบบนานมากๆเลยอ่ะหลายปีเลยอ่ะแต่ติดอยู่อย่างเดียวนะครับที่ทำให้เราไปที่นี่ไม่ได้ก็คือว่าเขาห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้า แต่สถานที่ที่เราไปเนี่ยคือมันไม่สามารถที่จะจองพื้นที่ได้นะฮะไปก่อนก็ได้เลือกที่ดีๆก่อน สถานที่นั้นก็คือสวนวังแก้วครับ เดี๋ยวไปดูว่าสวนวังแก้วเนี่ย มันจะ สวยเหมือนกับเวลาที่คนอื่นเขาไปหรือเปล่าสำหรับการเดินทางในทริปนี้โซโล่จอดนอนริมทะเลสวนวังแก้วจังหวัดระยองเจอกันครับ ตอนนี้คือในที่ชลบุรีเนี่ย ฟ้ามืดมากแล้วก็ฝนลงจะลง โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยแล้วถ้าไปถึงระยองนี่ฝนตกโอ้ อ้าว ฝนลงเม็ดแล้วเนี่ย โอ้ นี่ตอนนี้มาแวะซื้ออาหารทะเลแล้วก็แบบกุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวไป ย่างกินนะฮะที่ จุดกางเต็นท์ของเรานะก็มาแวะที่ตลาดสดบ้านเพ ก็เลือกไม่เป็นนะเอาจริงๆแล้วก็ดูไม่เป็นด้วยคือเราไม่ถนัดเรื่องแบบการทำอาหารเลย ก็เรียกว่าใช้ความไว้ใจพ่อค้าอย่างเดียวล้วนๆนะแต่สุดท้ายก็ได้มาแล้วกุ้ง1โลหอย1โลแล้วก็ปลาหมึกอีก2ตัวนะไป เดินทางไปจุดกางเต็นท์ของเราต่อครับ ตอนนี้อีกประมาณ8นาทีเราก็จะถึงสถานที่ที่เรามากางเต็นท์แล้วนะครับก็คือสวนวังแก้ว เดี๋ยวเราซื้อน้ำแข็งแล้วก็ซื้อเครื่องดื่มของเราอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวก็ แล้วเราก็จะตรงเข้า จุดกางเต็นท์ของเราเลย
ครับ
มาติดต่อกางเต็นท์นะครับ
มากี่คนครับผม
เดี๋ยวมาคนนึงแล้วเดี๋ยวมาอีกคนอีกคันหนึ่งสองคน
คันนั้นมาตามมาตอนนี้หรือว่าตอนเย็นครับ
ใช่ครับ กำลังตามมา
ตามมาใช่ไหมครับคุณจะรอเพื่อนจ่ายพร้อมกันเลยไหมหรือว่าคุณจะจ่ายคันนี้ก่อน
ใช่ ผมจ่ายคันนี้ก่อนดีกว่า
กี่นี่กี่คนครับ
อันนี้คนเดียวครับ ติดต่อตรงนี้เสร็จแล้วแล้วไปที่ไหนต่อครับ
ยื่นมาพิจารณาเมื่อเห็นมอเตอร์ไซค์สองคันนั้นออกมาไหม
อ๋อเห็นครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะบอกจุดกางเต็นท์เองครับ
อ๋อจ่ายตังค์ตรงนั้นด้วยหรือเปล่าครับ อืม วันนี้ไม่น่าคนเยอะนะครับพี่ เยอะปะ
เดินมาเรื่อยๆครับแล้วก็เต็นท์เหมือนกันครับนั่นก็เต็นท์
มาเรื่อยๆจริงเหรอ ผมอุตส่าห์เลือกวันแบบวันจันทร์แล้วนะเนี่ย
ช่วงนี้ช่วงปิดเทอมนะครับบุตรหลานพามาเที่ยว
อ๋อเอ้ยลืมไป
ครับ
โหผมมาช้าจะมีที่ไหมเนี่ย
เอาใบสีขาวค่ะ ค่ากลางหนึ่งท่าน200 บาทค่ะ
ครับ เห็นเขาบอกใช้แอร์ได้ด้วยเหรอครับ
ได้ค่ะใช้แอร์เพิ่ม200 บาทค่ะ มีด้วยไหมคะ
มีครับ ถ้าจอดรถนอนนี่คือต้องไปทางไหนครับ ขวาสุด
ใช่ค่ะอยู่ตรงข้างคอนโดนะคะค่ะ
อ๋อ ผมไม่เคยมาแล้วครับ ผมดูรีวิวเข้ามา ปกติแล้วที่นี่คือไม่รับสัตว์เลี้ยงเลยใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ที่หนึ่งใบเขียวไว้หนึ่งใบนะคะ
อ๋อ เจ้าหน้าที่คือข้างในเหรอครับ
ค่ะใช่ค่ะตรงขึ้นไปนะคะลงเนินแยกที่สองเลี้ยวขวาค่ะค่ะ
อ๋อ
พอลงไปก็จะเห็นคอนโดอยู่ขวามือนะคะรถนอนจอดตรงนั้นนะคะ
ครับ อ๋อ ขอบคุณครับ ตอนนี้เรามาถึงที่สวนวังแก้วแล้วเรียบร้อย มาทะเลแล้วต้องยังไง รถติดหล่มทราย โอ้ยตายแล้ว ไม่เป็นไรก็ จอดอย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยว รอพี่เนตรมา แล้วเดี๋ยวค่อยช่วยกันเข็นอีกทีนึง ตอนนี้ผมเอาเก้าอี้เอาโต๊ะอะไรมานั่งชิวๆไปก่อน น้ำแข็งผมยังไม่แกะจากถุงเลยน้ำแข็งแบบว่าละลายช้า
ก็พี่ โจอ่ะชูใจอ่ะก็บอกผมปิดแก๊สมาถึงแล้วปิดฟอง
ฟอเบียร์
เราขอดูเลยค่ะ
คนธรรมดา ไม่ใช่เรามันไม่ธรรมดาแล้วเรียกว่าครึ่งมื้อ
ตอนแรกก็ตื่นมาแล้วได้ยินเสียง
คนจันทร์เขาเรียกพริกเกลือ
ซีฟู้ดอะไร
นี่วันนี้เราทำอะไรนะไก่ต้ม
ต้มน้ำปลาครับ
น้ำปลาแล้วก็มี
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดนิดหน่อย
ใช่ครับ ไม่มีข้าว
ไม่มีข้าว
วันนี้กิน กับแกล้มอย่างเดียว
กูไม่ขายแล้วเว้ยเนื้ออีกู
ขายซอยจุ
ขายซอยจุ เออกูขายซอยจุดีกว่า
น่าจะรุ่งกว่า
เออ
ไม่ต้องใส่ผักกันนะ ผักเยอะ ล้น
มาที่มันตกไปตรงนู้นนะ
มีเยอะ
ไม่มันตกไปทางนู้นไง
วันนี้ไม่ค่อยน่าเห็นแล้วเมฆเยอะเกินอ่ะ
โอ้โหเมื่อกี้ที่เห็นพระอาทิตย์มันโผล่มานิดนึงอ่ะ แต่ไม่เห็นเป็นดวงเลยนะ
ไม่แต่ถ้าเกิดท้องฟ้ามันเปลี่ยนสีสีส้มๆก็น่าจะ
เมฆมันเยอะ
ท้องฟ้าเปลี่ยนสีหรือจะสู้คนเปลี่ยนใจ
เฮ้ยดูรายการเพลงดังหรือเปล่า
<laughs>
พี่น้าบอกว่าไอ้อาร์มมันเมามันยังมีสติไปล้างจานอยู่ ไม่ได้โอ้หนูเด็กอยู่เนาะ
พี่ใช้ของบ้านเขาแล้วอะ
ผมว่าของเขากลับมาด้วย
แก้ว
แก้วใช่ไหม
ไปอย่างเดียวไม่พอพี่เอ๋ไม่มีแก้วอ่ะพี่ขอแก้ว
แก้ว Where to go ใช่ไหม
ผมไม่มีแก้วกินหรอก
เราล้างเปล่าไปก่อนเดี๋ยวไปล้างที่บ้าน
จ้ะ
เตาเติมเข้าไปล้างบ้านเหมือนกัน
น้ำจิ้มพริกเกลือสูตรจันทบุรีแหมร้านบีฟครับ แหม ผสมกับวาซาบิโอ้ยกลิ่นวาซาบิมาเลยว่ะพี่ชิมหอยก่อน
แต่ว่าเอาไว้อย่าง
แต่จริงๆนะพอใส่วาซาบินะมันก็จะหอมวาซาบิขึ้นมา
เอาทำมั่ง
เขาไม่เชื่อใจพี่นี่ จะเอาอะไรวะ
พี่ปู
โอ้โห
หวาน ผมว่าแก้วนะ
ใช่
วันนี้ถือเป็นวันที่โชคดีมากๆนะครับในการมาทะเลรอบนี้ ตัวไม่ค่อยเหนียวเลยครับ เพราะว่าเราแทบไม่ค่อยเจอแดดกันเลย
ไก่อะไรไก่ก็มีแหละ ไก่ต่างๆนี่แหละ
วันนี้ฝนเหมือนทำท่าจะตกแต่สุดท้ายก็คือไม่ตก
ไก่มะนาว ไข่
และที่ดีไปกว่านั้นก็คือ
เจียวไข่อะไร
บรรยากาศที่นี่ดีมากครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นแสงพระอาทิตย์ตอนเย็นก็ตาม
ไก่พะโล้
แต่ไม่เป็นไรเลย
ใส่นี่ด้วย
แล้วอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะรีวิวให้ดูมากๆเลยก็คือห้องน้ำที่นี่ แต่เดี๋ยวผมค่อยรวมไปรีวิวตอนเช้าเลยทีเดียวดีกว่า ห้องน้ำบอกแค่นี้ครับว่าสะอาดไม่น่าเชื่อเลยว่าสถานที่แบบนี้ห้องน้ำจะดูแลความสะอาดได้ขนาดนี้ ก็ถือว่าโอเคมากครับ ในทริปนี้ผมมากางเต็นท์กับอัมกับพี่เนตรที่แอบมีช่องเล็กๆหนึ่งช่องก็คือ I'm Going กูไป นะก็ลองไปติดตามกันได้นะครับ แล้วก็พี่หมูเจ้าถิ่นของเรานะครับ พี่หมูก็อยู่ที่จังหวัดระยองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวพี่หมูก็จะตามมาดึกๆอีกทีนึง วันนี้เดี๋ยวเราก็จะนั่งกัน4คนนะครับนะกับบรรยากาศชิลๆริมทะเล บรรยากาศริมทะเลก็ไม่มีอะไรมากครับ ปิ้งย่างตามปกติเลย จุดที่ผมอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นจุดแรกเลยที่เวลาเข้ามาถึงเนี่ยก็จะเจอเป็นจุดที่อยู่ติดริมคอนโดเลย เป็นจุดที่สามารถจอดนอนได้ แต่ใครอยากได้พื้นที่ดีๆนะครับ ก็ขยับเข้าไปด้านในนะฮะไปจับจองกันได้เลย มาก่อนก็เข้าไปกางได้ก่อนเลย เขามีมุมสวยๆเยอะนะครับ แต่ผมเลือกตรงนี้เพราะว่าพวกเรานอนในรถกันหมดเลย วันนี้เราก็สร้างความบันเทิงนิดๆหน่อยๆวันนี้ผมเอาโปรเจคเตอร์มาด้วยครับ เป็นโปรเจคเตอร์ของ Lenovo ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างความบันเทิงได้มากน้อยขนาดไหน แต่ที่รู้คือเรานั่งคุยกันไป แล้วก็เปิด run คลิปตัวเองไป แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ สำหรับเจ้า Lenovo Projector รุ่น Xiaoxin 100S มาในสไตล์โทนสีขาวมินิมอล มีลำโพงซ้ายขวาในตัว หรืออยากจะเสียบหูฟังเองก็ได้ครับ ด้านหลังเนี่ยมีช่องเสียบ HDMI USB และมีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ คือเราสามารถเสียบฟังก์ชันการใช้งานต่างๆได้เลย ไม่ว่าจะเล่นเกม หรือจะเสียบฟังเพลง เชื่อมต่อต่างๆ จากช่องด้านหลังได้เลย USB ก็ง่ายๆ หลอดภาพจะเป็น LED ฉายภาพเป็น Full HD HDL สีสดคมชัด และมี AI ช่วยปรับสีอีกต่างหาก ติดตั้งง่ายครับ เปิดเครื่องสวิตช์ที่อยู่ด้านบนเครื่อง แล้วฉายลงบนพื้นผิว ตัวมันก็จะทำการปรับโฟกัสอัตโนมัติ ตัวนี้จะมีลำโพงในตัวเลย ลำโพงซ้ายขวาไม่ต้องต่อเพิ่ม ทั้งเสียงและภาพคมชัด จะฟังเพลงก็ได้ จะดูหนังก็ดีครับ
เรานั่งอยู่รอมองฟืนที่ถูกเผา พร้อมกับความสุขในหัวใจของเรา คืนนี้เป็นคืนที่แสนอบอุ่นเหลือเกิน กับเพื่อนแท้ที่อยู่ข้างกันเหมือนเดิม
น้ำหนักอยู่ที่ 1.95 กิโลกรัม หรือประมาณ 2 กิโลเท่านั้นเองครับ ขาตั้งสามารถหมุนได้ 360 องศา หรือจะตั้งตัวเครื่องเปล่าๆก็ได้ครับ ตัวเครื่องมาพร้อมรีโมทและอะแดปเตอร์เสียบใช้งาน ฟังก์ชันตัวเครื่องก็ไม่ซับซ้อน ปรับองศาหน้าจอด้วยตัวเองได้ เลือกเชื่อมต่อ Wi-Fi ต่อบลูทูธได้ ชมสื่อบันเทิงผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ สามารถโหลดเข้ามาที่ตัวเครื่องได้เลย ตัวเครื่องใช้ระบบ Android หน่วยความจำ 32 GB ความเร็วแรม 2 GB ไม่ว่าจะดูหนังเล่นเกม หรือฟังเพลง ก็เพลิดเพลินในเครื่องเดียวครับ ควบคุมง่ายด้วยรีโมทคอนโทรล เครื่องเดียวสะดวกพกพาง่าย พกมา Camping อย่างพวกเราก็สบายครับ
ผมก็จะไปถอดบ้างแล้ว
เวลาหนูไปไหนหนูบอกแบบแค่นะ
แล้วไม่เดี๋ยวผมจะไปถอดบ้างแล้วในรถผมก็น่าจะนอนได้
ว่าเราไป แข่งแล้ว กินเบียร์ด้วยอะไรด้วย
เดี๋ยว
พับเบาะมันเรียบอยู่แล้ว
ผมต้องซื้อห้องน้ำรอแล้วรองาน
นี่
เปิดรถเอาของ
ตี 3:30 อ่ะเดี๋ยวก็เปิดรถเอาของเดี๋ยวก็เปิดรถเอาของ
แต่คือ ไม่ไหว
At sundown, come down, think about where we are. It's a long way, way up to everything that we want. But if we take a moment to get closer, closer to the things
สวัสดีเช้าวันที่2ครับ เมื่อเช้าเดินดูลานมาเมื่อเช้าพระอาทิตย์ขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลยนะฮะพระอาทิตย์หายไปเลยโดนเมฆกลืนหมดนะครับแต่ตอนเนี้ยร้อนกว่าเมื่อวาน อบอ้าวเลยแต่บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะครับแล้วก็ทะเล วันนี้น่าเล่นกว่าเมื่อวานนะครับลมเบากว่าเมื่อวานแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวตอนกลางวันเนี่ยลมมันจะแรงขึ้นหรือเปล่าสำหรับตัวลานที่เนี่ยอย่างจุดที่เราอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นโซนที่เป็นคาแคมป์นะครับแต่ มันจะอยู่ ริมสุดเลยนะครับแต่มันจะใกล้ห้องน้ำที่สุดนะมันก็จะสะดวกมากนะครับแล้วที่สำคัญก็คือที่นี่มีไฟฟ้าปลั๊กไฟเนี่ยให้ใช้พร้อมเลยใช้แอร์ใช้อะไรได้ค่ากางเต็นท์เขาคนละ200 บาทต่อคนต่อคืน ใช้แอร์ก็คือเครื่องละ200 บาทนะสัตว์เลี้ยงเข้าไม่ได้นะครับ ในส่วนของลานอื่นๆที่เขาถ่ายรูปกันมาสวยๆเนี่ยนะฮะก็คือจะเป็น โซนด้านในนะครับโซนด้านในก็เป็นลาน ทรายยาวเข้าไปเลยนะครับจนถึงโขดหินสุดทางเลยนะฮะก็สามารถที่จะไปเลือกกลางได้เลย นะครับมันก็อยู่ติดริมหาดเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่มันจะมีอยู่โซนหนึ่งที่มันเหมือนจะได้เป็นหาดส่วนตัวเลยแล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วยก็คือด้านในสุดนะครับผมเห็นมีคนกางอยู่ 2-3 หลัง นะแต่ตอนนี้คนเขาเริ่มทยอยเก็บแล้วตรงนั้นน่ะสวยครับนะฮะก็เหมือนแบบเรามีหาดส่วนตัวไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครเลยนะครับแต่จริงๆมันเป็นหาดเดียวกันนั่นแหละนะฮะ แล้วก็ตรงห้องน้ำเนี่ยเขาจะมี2จุดนะครับตรงที่เราอยู่กับตรงชายหาดนะครับตรงชายหาดเขาจะเป็นห้องน้ำจุดเล็กๆนะครับแต่ตรงเนี้ยตรงที่เราอยู่เนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำจุดใหญ่จะมีหลายห้องเลยแต่ตรงนั้นเขากำลังจะทำเพิ่มอยู่นะครับ นะฮะแล้วก็คนที่มากางเต็นท์ในส่วนโซนด้านในนะครับที่เป็นโซนยอดฮิตเนี่ยเขาจะให้จอดรถด้านหลังแล้วก็กางเต็นท์ด้านหน้าไม่สามารถที่เอารถลงไปได้นะครับมีแค่โซนที่เราอยู่เท่านั้นที่เอารถลงมาได้นะตอนนี้เราก็ผมก็เอารถลงมาแล้วก็ยังติดลมเรียบร้อย <laughs> ห้องน้ำที่เนี่ยครับคือสะอาดมาก แบบ สะอาดแบบไม่น่าเชื่อ ว่าสถานที่แบบนี้จะ รักษาความสะอาดห้องน้ำได้แบบอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับที่นี่นะครับคือเรื่องของการสั่งอาหารเนี่ยคือเขาจะมีขายเฉพาะแบบ วันหยุดแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับวันธรรมดาจะไม่มีนะฮะเราก็ต้องซื้ออาหารจากข้างนอกเข้ามาทำเอง ก็ เดี๋ยวผมเก็บของนะครับแล้วก็เดี๋ยว ขยับรถที่มันติดหล่มนะฮะแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับก็สถานที่นี้นะฮะก็ฝากไว้อีกหนึ่งที่นะครับสำหรับใครที่ชอบแบบ feel ทะเลนะถ่ายรูปสวยๆก็ที่สวนวังแก้วเลยนะครับที่ จังหวัดระยองนะครับ ดี สถานที่ดี นะครับก็เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับนะสำหรับทะเลเดี๋ยวผมอาจจะหาที่สถานที่ริมทะเลเนี่ยนะฮะ มาให้ชมอีกนะครับก็ติดตามดูอีกทีหนึ่งกันว่าจะ ได้เจอสถานที่ที่ไหนบ้างนะครับก็ เจอกันอีกทีในคลิปหน้าแล้วกันครับ เยี่ยมสวนวังแก้วดีครับ
ไม่ได้ออกแรงเลยเยอะ
เดียวติดหรือเปล่าเนี่ย
เออติดจริงเปล่าวะ
ก่อนจะกลับบ้านผมก็เอาคาเฟ่ลับริมทะเลมาฝากครับ คาเฟ่นี้มีชื่อว่า Bamboo Beach Club ที่นี่ตกแต่งสวยมาก มีโซนให้นั่งทั้งด้านในด้านนอก ใครที่กลัวแดดเนี่ยก็นั่งด้านในได้เลย แต่ใครอยากสัมผัสลมธรรมชาติก็นั่งด้านนอกได้เลยครับ ด้านนอกเนี่ยเขาเอาทรายสีขาวมาลงเลยนะ อารมณ์เหมือนอยู่เกาะเลย ที่สำคัญมีต้นจามจุรีต้นใหญ่เป็นร่มเงา มีแสงลอดลงมาลำไรลำไร ไม่ร้อนเลยครับ มองวิวด้านหน้า ดูบรรยากาศด้านนอก แค่ทางเข้าเดินเข้ามาก็สวยแล้ว ตัวคาเฟ่บรรยากาศก็ดี เหมือนเรามาอยู่บนเกาะจริงๆเลยครับ มีเรือประมงอยู่ข้างๆ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ ใครที่ไม่รู้จะไปไหน ก็มานั่งชิลๆดื่มกาแฟสั่งอาหาร กินขนมเค้กที่คาเฟ่นี้ได้เลย รับรองจะได้รูปสวยๆกลับบ้านแน่นอนครับ คาเฟ่ลับริมทะเลระยอง
Ooh, there's no plan for the wicked.